ทริปภูทับเบิก สามวัน สองคืน โดยไม่มีรถส่วนตัวนะคะ นั้นเลือกเดินทางโดยรถบัสจากพัทยาสู่สนามบินสุวรรณภูมิ ใช้เวลารวมทางร่วม สอง ชั่วโมง ค่าโดยสารจากท่ารถรุ่งเรืองจอมเทียนไปสุวรรณภูมิในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาทนะคะ รอบรถมีตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะคะ แล้วก็มานั่งรอท่านประธานประมาณ สอง ชั่วโมง ลงเครื่องจากฮ่องกงสู่สุวรรณภูมิ และนี่คือ reaction ของอีนางนั้นที่เจอเขาครั้งแรก
คิดถึงจังเลย
เออคิดถึงเบอร์
อืม หิวไหม ไม่หิวหรอ
เราก็เลือกเดินทางไปหมอชิตกันต่อเลยด้วยรถแท็กซี่จากสนามบินสุวรรณภูมิจากชั้นหนึ่งประตูสี่ในราคา สามร้อยแปดสิบ บาท แล้วเราก็มานั่งรอกันที่หมอชิตนะคะ รถรอบแรกมีตอนเจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ตอนตีหนึ่งกว่า
อยู่บ้านดีๆกันแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ก่อน โอ้ย อีนางห่านไม่ยอมทำการบ้าน ใช้เวลานั่งรอรถหกชั่วโมงกว่าที่เปิดตั๋วจะขายตั๋วตอนตีห้า
ไปไหน ไปไหน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ก่อนจะนอนยังไง
ไปเขาค้อเหรอ
อืม
ก่อน จะเปิดโรงแรมก็แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง แล้วนี่ก็มานั่งรอกันแล้วท่านประธานทำงานตั้งแต่แปดโมงยันหกโมงเย็นนั่งเครื่องบินมาต่อถึงไทยตอนตีหนึ่งกว่า
ไปท้อเลย
แล้วมานั่งรถรอยันหกโมงเจ็ดโมงเช้า ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลย ฉันเองนี่แหละจัดสคริปต์แล้ว นี่ก็คือได้ตั๋วแล้วตอนเจ็ดโมงที่เปิดขายตั๋วตอนตีห้า นี่คือสภาพที่บอกว่าฉันไม่เหนื่อยแต่ไม่ไหวแล้ว ทั้งเอ็นดูทั้งสงสาร โอ้ยท่านประธานของฉัน ฉันขอโทษ ทำการบ้านให้แล้วเธอก็อย่ามานั่งรอแบบฉัน นี่คือสีหน้าคนที่ได้ขึ้นรถ โคตรดีใจ แต่ความลำบากยังไม่หมดแค่นี้ เราต้องนั่งรถไปกันต่ออีกเจ็ดชั่วโมงครึ่ง พอขึ้นรถได้เราก็จัดยาแก้เมารถกันคนละเม็ด แล้วก็หน้างอคอพับอย่างที่เห็นนี่ไงถึงในที่สุดเวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้วถึงเพชรบูรณ์กันแล้ว ใช้เวลานั่งรอแล้วก็เวลาเดินทางร่วม สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงอะนี่คือ อี พี แรกที่เราทำร่วมกัน และการเดินทางยาวนานขนาดนี้ด้วยกัน น้ำกับกล้วยตากนี้คือของสมน้ำหน้าคุณจากเพชรประเสริฐนะคะ จากที่เดินทางจากหมอชิตมาเพชรบูรณ์หล่มสักในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท เราถึงท่ารถกันแล้วนะคะ นั้นได้ทำการจองรถพี่อ้วนนำเที่ยวเขาค้อเพชรบูรณ์
คันนี้แน่ๆเลย
สามวันสองคืน
น่าจะใช่
เพราะนั้นเองก็ไม่กล้าขับรถขึ้นเขานะคะ เพราะว่าอันตรายมาก
ไป โอเค ระยะถ่ายนะครับ
ความที่นั้นไม่ได้ทำการบ้านมานะคะ นั้นก็ไม่รู้ว่าเขาค้อกับเพชรบูรณ์มันคนละทางกัน นั้นก็เลยบอกพี่เขาว่าเออพาไปเขาค้อก่อน อยากไปวัดผาซ่อนแก้ว พี่อ้วนใจดีมากความที่เราอยากไปผาซ่อนแก้ว
พระอยู่ไหนไม่เห็นพระแล้วเนี่ย
ทั้งๆที่มันอยู่คนละทาง
นู่นเดี๋ยวไปเดินไปดู
ก็ภูทับเบิกเขาก็พาเราก็พาท่านประธานมาไหว้พระข้างในก่อนนะคะ ไหนๆก็มาถึงแล้วก็ต้องไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางราบรื่นทริปนี้ขอแบบสบายสบายสบายกี่โมงพากันลำบากตั้งแต่เริ่มทริปแล้วอาจจะยังนะ ยังไม่สบายนะเป็นการพากย์ที่แพ้เสียงในหัวตัวเองมาก เอาไปกันต่อค่ะ วิวนี้เป็นวิวที่เลิศ ท่านประธานชมไม่ขาดปากเลยค่ะว่าวิวสวยมาก สวยสวย กับการนั่งรถ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงเพื่อมาที่ตลาดดีมากแล้วคนไม่เยอะเลย นี่น่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว แล้วก็มาไหว้พระด้านใน จะเป็นสิริมงคลนี่คือบรรยากาศรอบนอกที่จำความได้น่าจะมาตอนอายุยี่สิบเอ็ดจนตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะเพิ่งได้มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งศึกษาข้อมูลอยู่นานว่าเออจะทำมาจังไงช่องทางทางไหนสรุปมาก็มานั่งรอเหมือนเดิมอีนี่แม่งเออเอาจริงบางทีก็ทะเลาะกับตัวเองวันละสามสี่รอบ
ที่รักครับ สรรหา
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแต่ว่างดงามมากก็เลยเดินดูรอบๆแล้วเดินเข้าไปดูด้านในนะคะและได้มีโอกาสไหว้พระด้านในด้วยอันนี้น่าจะเป็นไม้แกะสลักน่ารักเชียว
น่ารักจัง
พุทธังโอนตังเข้าบัญชีสักกถามิธัมมัง <laughs> อะไรวะไปเรื่อยของจริง ด้านนอกเออเออก็เดินไปแหละแล้วก็เราก็ไป ขึ้น ภูทับเบิกกัน เราก็ใช้รถพี่อ้วนนี่แหละแต่เรานั่งข้างหลังกันนะตอนนี้แล้วเราก็อยากดูวิวข้างนอกเพราะวิวข้างนอกดีมากอากาศดีมากตอนนี้คือเวลาหกโมงเย็นนะแต่ว่าใกล้มืดแล้วด้วยความที่ไม่ได้มานานก็ไม่รู้ว่า ทางแม่งโหดมากตอนแรกอะนะก็จะแค่เช่ามอไซค์แล้วก็ขับขึ้นมากันใช่ไหมด้วยความที่เรามีกระเป๋าเดินทางหนึ่งอันแล้วเราก็แบบว่าอยากเที่ยวข้างบนด้วยเราก็เลยจองทริปกับพี่อ้วนมาด้วยกันจองทริปสามวันสองคืนรวมเที่ยวบนเขาด้วยพี่เขาพาเที่ยวหมดเลยแล้วก็ราคาคือแบบยอมจ่ายอะไม่แพงคุ้มมาก
วันนี้อากาศดีมาก
อะไรจ๊ะ
แล้วเราก็มาถึงที่พักกันแล้วเย้เดินทางเกือบสองวันวันนี้เราพักกันที่วันเดย์ภูทับเบิกนันจองสองคืนนะคะรวมหมูกระทะรวม ไวน์สองขวดจัดโปรห้องสวีทให้ผู้ชายสักหน่อยเออทริปนี้เป็นทริปวันเกิดของเขานั่นว่าเขาจัดห้องน่ารักดีดูจากรีวิวแล้วเขาก็บอกว่าดีนะไปมาที่นี่ feel เหมือนคริสต์มาสอะ Christmas Eve ตอนแรกที่มาถึงนะ ยอมรับเลยว่าแอบนอยนิดนึงเพราะว่าจองเป็นแบบว่า ห้องธีมวันเกิดเนาะเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะจัดวันเกิดให้ฟรีด้วยความที่เราคิดว่าเขาใส่ใจจังนั่นก็เลยจองที่นี่ไปแต่ถือว่าเขา แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแล้วนันเองก็มาช้าด้วยมาถึงหกโมงครึ่งอะมีพนักงานรอรับข้างหน้าแล้วนันบอกเขาว่าพี่หนูหิวมากเลยเขาก็รีบไปเอาหมูกระทะมาให้ความที่พากันมายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าเพราะว่าเดินทางมาก็กินแต่น้ำกับนมในรถแล้วก็นอนตลอดทางอันนี้คือเซ็ตรวมรวมห้องแล้วนะฟรีหมูกระทะหนึ่งชุดอร่อยมากหายงอนเลยแล้วก็มีโปรสวีทนะคะโปรวันเกิดแล้วก็เป็นไวน์ได้ไวน์ฟรีสองขวดสองวันแต่คอนเทนต์ก็เข้าหาฉันไม่เลิกค่ะฝนสาดจ้าแล้วมันสาดเข้ามาข้างในคือแบบฉันจะนอนยังไงฉันก็เลยได้ทำการวีน เจ้าของรีสอร์ทไปทักไปหาเขาบอกว่าพี่หนูจะนอนยังไงเนี่ยน้ำมันสาดเข้ามา พี่เขารีบให้พนักงานมาเช็ดอย่างไว เกิดแต่กับฉันของแท้และคืนนี้ฉันก็ได้พักผ่อน นอน นอนเถอะเหนื่อย บ๊ายบาย แต่ยังไม่จบนะคะ เรายังมี อี พี หนึ่งทับสอง เที่ยวรอบเขา ภูทับเบิกที่เราไม่เคยได้ไปมาก่อน เพราะว่าพี่อ้วนจะให้ทีมงานพาเราเที่ยวบนเขา เห็นวิวที่สวยที่สุดเย้
เย้